คือเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตพี่เพิ่งจะเคยเจออะไรแบบนี้ด้วยตัวเอง โดยปกติเนี่ยพี่เห็นแต่ในข่าว แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเกิดขึ้นต่อหน้าตัวเองนะครับ คืออันนี้จะมา react ว่าบ้านของพี่โดนผลกระทบอะไรบ้าง ก็คือวันนั้นเนี่ยพี่กำลังล้างแอร์อยู่ แล้วอยู่ๆไฟมันดับ พี่ก็เลยล้างไม่ได้ ฝนแม่งตกลงมา ทีนี้พี่ก็เลยถ่ายเอาไว้ กะว่าจะถ่ายเล่นๆนะ เอาไว้บอกคนดูว่า เอ้ย นี่ฝนตก ไม่ได้ทำคลิปในวันนี้ คือตอนแรกพี่ดีใจเว้ยที่เห็บมันตก เพราะว่าคือนานๆทีอะเห็บมันจะตก เพราะงั้นเนี่ยพี่ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นนิดหนึ่งนะ สักพักหนึ่งมันก็เกิดภาพที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับพี่อะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย ลมแรงอะน่ะ
โอ้ โอ้ ต้นไม้กูล้มเนี่ย โอ้โห โอ้ หลังคาไปแล้ว
ต้นไม้ล้มเลยนะ โอ้ คือน่ากลัวมากนะ เอาจริง อันนี้พยายามเช็ดกล้องนะ น้ำมันเข้ากล้อง โอ้โห เหี้ยนะ โห ดูพายุลูกเห็บเลยนะ โห ดูดิ คือมันรุนแรงมากอะ โห ดูดิ คือแบบ คือเกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แล้วแบบมันมาเกิดขึ้นต่อหน้าเราอะ คือบางคนอาจจะกลัวไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าพี่ก็ยังประคองสติตัวเองเอาไว้ ดูว่าคือถ้ากระท่อมที่พี่นั่งอยู่อะ แล้วแม่งปลิวไปกับลมเว้ย คือพี่ต้องกะตอนนั้นอะ กะให้ดีๆ ไม่งั้นพี่อาจจะเอาชีวิตไม่รอดจากตรงนั้นก็ได้
โอ้โห ดู เฮ้ย เจ็บ เจ็บ
คือพี่เข้ามาในบ้านใช่ไหม พี่ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นอยู่ในบ้านของพี่ เนี่ย ดู โอ้โห คือแบบ โหอันนี้หนักจริงนะ อ่ะโอเค ผมอาจจะกำลังขัดคุณอยู่แล้วคือลูกเห็บมันไม่ใช่เล็กๆด้วย อ่ะคืออย่างงี้มีรูปให้ดูนะ คือลูกเห็บอ่ะ นี่เว้ยนี่คือลูกเห็บจริงๆและแม่งตกเต็มหน้าห้องพี่เลยอ่ะนี่ คือที่หลังบ้านพี่จะปลูกมันสำปะหลังเว้ย แล้วคือพี่ยังตกใจที่ใบมันสำปะหลังพี่อ่ะแม่งหายไปหมดเลยคือแม่งเหลือแต่ก้างอ่ะที่เห็นขาวๆนี่คือเป็นลูกเห็บทั้งนั้นเลยนะ ก็คือสิ่งหนึ่งที่พี่เกือบลืมไปเว้ยก็คือ หมาที่เลี้ยงเอาไว้ในห้องอ่ะ
ดุกดิก
คือตัวมันสั่นไม่หยุดเลยนะจนถึงตอนเนี้ย
มันอยู่ในห้องคนเดียวมันคงจะกลัวมากเลยโอ้ ดูดินี่คือหน้าบ้าน เนี่ยห้องคอมดีแล้วคอมไม่เป็นไรอ่ะโชคดีนะ ดูดิน้ำเข้ามาข้างใน ดูหลังคาไปหมดเลย โอ้ยกลัวไหมลูก กลัวไหม นี่เป็นไฟอันนี้เหรอ เนาะลูกไม่เป็นไรเนาะ เนาะ มันกลัวดิแบบไม่รู้แบบสังกะสีแม่งชนอะไรไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆคือ เคยได้ยินไหมคนอื่นล้างรถ แล้วฝนจะตกส่วนพี่นี่ล้างแอร์แม่งเห็บแม่งตกเลยอะ
คือแล้วก็ไอ้รูปนี้ก็เป็นบ้านของคนอื่นนะครับก็ได้รับผลกระทบทั้งหมดเลย คือหมู่บ้านพี่ 95% คือหลังคาโดนลมเอาไปแดกหมดแล้ว เนี่ยสังเกตดูเลยแทบจะไม่มีหลังไหนรอดอยู่เลย คือไอ้หนักสุดก็คือแบบไปทั้งบ้านก็มีคือก็ประมาณนี้นะครับคือสาเหตุที่พี่ไม่ได้ลงคลิปก็เพราะว่า 1 รอไฟมาคือไฟดับไปเกือบ3วันนะครับแล้วก็ตอนนี้คือเน็ตยังเล่นไม่ได้ ก็เลยอาจจะยังอัดคลิปไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเน็ต Wi-Fi ไปก่อนคือจะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับรอเน็ตมาพี่จะลงคลิปแน่นอนโอเคครับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ